ลงไป จมปิง ฟูขึ้นมา ลอยไป น้ำก็เลยเพียงกลางแข้งกลางขาเราเนี่ยเดินไปได้สบายขึ้นไปสู่บนบก เดินไปเป็นอย่างนั้น อีกคนหนึ่ง กระโจนน้ำลงไปแล้วก็ยันขึ้นมา น้ำเพียงกลางแข้งนี่แหละ เดินไป ไปนั่งสบายอยู่ลมไม้เย็นๆแล้วก็ แปลว่าหยุด น้ำไม่มีแล้วไปนั่งอยู่สบายแล้วเพราะผ่านไปที่ตรงนี้เอง อันนี้สมมุติให้ฟัง มันเป็นขั้นเป็นตอนไปอย่างนั้นอาตมาไม่รู้เรื่องหนังสือเพราะไม่เคยเรียนหนังสือ อันนี้แหละที่ว่าพระพุทธเจ้าพูดกับพระวักกะลิกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดไม่เห็นธรรมผู้นั้นไม่เห็นเรา จะจับสายจีวรหรือนิ้วมือเราอยู่ก็ไม่เห็นเราเพราะไม่เห็นธรรม เห็นธรรมก็เห็นตัวเรากำลังทำกำลังนึกกำลังคิดนี่แหละ อันนี้เรียกว่าเห็นธรรมแท้ เรื่องการปฏิบัตินั้นก็ ต้องรู้ไปอย่างนั้นเป็นขั้นเป็นตอนเป็นขั้นเป็นตอนไป บัดนี้ เราเคยได้ยินกันมาอย่างที่พูดแล้วเมื่อกี้นี้ว่า พระพุทธเจ้า ด่าพระวักกะลิก ให้พระวักกะลิกหนี พระวักกะลิกก็ไม่เข้าใจหนีไป หนีไปไม่ใช่หนีไม่ใช่เดินไปพอก้าวหนีจากความคิด แต่หนีไม่ได้ เพราะไม่มีปัญญา พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ทุกต้องกำหนดรู้เนี่ย สมุทัยต้องละมรรคต้องเจริญ นิโรธทำให้แจ้ง อันนี้เราพูดกันติดตกติดปากมานานแล้วแต่ไม่เข้าใจ ทุกกำหนดรู้ยังไงก็พลิกมือขึ้นให้มันรู้อันนี้มันทำได้ มันเคลื่อนไหวไปมามันรู้มันทำได้จะก้มลงเงยขึ้นมันทำได้ พลิกมือขึ้นก้มมือลงมันทำได้อันนี้คนอื่นมองเห็น บัดนี้มันคิดปุ๊บขึ้นมา เราไม่มีญาณปัญญาหรือความสัญญาเรายังไม่แข็งแรง หรือปัญญาเรายังไม่แหลมคมมันก็เข้าไปในความคิด มันก็รู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ไปบัดนี้ พอดีเรามาทำความเคลื่อนไหวมีจังหวะพลิกมือขึ้น รู้สึก เมื่อมันคิดขึ้นมาเรามาอยู่ความรู้สึกตัวนี้ ความคิดมันก็หยุดไปมันก็หายไปเอง มันก็หายไปจืดไปจางไป มันคิดเรื่องหน้าขึ้นมา เราก็มาอยู่กับความเคลื่อนไหวเหล่านี้เองอันนี้เนี่ยทุกต้องกำหนดรู้สมุทัยคือตัวทุกข์ต้องละมันละได้จริงๆมรรคต้องเจริญ มรรคต้องเจริญเห็นไหม เจริญก็ทำบ่อยๆทำมากๆนิโรธทำให้แจ้งเห็นไหมเพราะทำถูกจุด เพราะทำถูกจุดก็รู้แจ้งเห็นจริง ดังนั้นวิปัสสนากรรมฐานกับ สมถกรรมฐานจึงแยกทางกันเดิน เมื่อคนใดทำสมถกรรมฐาน ได้ความสงบ หรือว่านิมิตต่างๆครูบาอาจารย์สอนนั้น ก็นั่งเงียบนิ่งอยู่ไม่กระดุกกระดิก นี่ ก็เรียกว่าเราสงบมันสงบอยู่แบบนั้นเหมือนกันกับที่ เรา มีโรค ทางเนื้อหนังหรือทาง ใดก็ตามเนี่ย กินยาระงับประสาทกินยาแก้ปวดหาย หมอเอายาให้กิน ก็หายได้ชั่วคราวแต่โรคมันไม่หาย มันเป็นเพียงระงับไว้เท่านั้นเอง วิปัสสนากรรมฐานนี้ มันต้องผ่าตัด เอาเนื้อร้ายออกไปทิ้ง สมมุติเราเป็นโรคอยู่ในนิ้วมือเรา มันจะเข้าไปส่วนลึกตัดทิ้ง ท่านว่าอย่างนั้นคือว่ามันเป็นการ ตรงกันข้ามกับสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน คนที่เคยนั่งสงบบอกให้พลิกมือขึ้น ยกมือไปให้มีความรู้สึก คนเคยทำกรรมฐานไม่ชอบ นั่งสงบจิตสงบใจอยู่อย่างนั้นเนี่ยมันก็ดีอันนั้นแหละมันจึงตรงกันข้าม มันจึงเป็นปฏิปักษ์ซึ่งกันและกันคนทำกรรมฐานนั้นชอบนั่งความสงบ ว่าตัวเองได้ทำวิปัสสนาว่าอย่างนั้น เมื่อ นั่งสงบจิตสงบใจนานแล้วก็มาพิจารณาถึงทุกขังอนิจจังอนัตตา ไปอย่างนั้น อันนั้นมันเป็นการพิจารณานึกคิดเอาเอง ไม่ใช่ สัญญา อันสัญญานั้นพิจารณาเอาสัญญานั้นสัญญามาจากการศึกษา เราเรียนคนอื่นพูดให้ฟัง สัญญาอันนั้นไม่สามารถที่จะทำญาณ วิปัสสนาเกิดขึ้นให้ ได้เกิดขึ้นไม่ได้จริงๆปัญญาก็ไม่หลบรู้จริงๆอันนั้นเป็นการพิจารณาเอาเอง ดังนั้น ความรู้สึกนี่แหละ มันจะทำให้ ญาณปัญญาเกิดขึ้น ทำให้ปัญญารอบรู้ รู้สึกมากขึ้น พลิกมือก็รู้ ควบมือก็รู้เอียงซ้ายก็รู้เอียงขวาก็รู้ ก้มก็รู้เงยก็รู้พลิกตาก็รู้ตาเลือดซ้ายแลขวาก็รู้กลืนน้ำลายเข้าไปในลำคอก็รู้ หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้จิตใจมันนึกมันคิดก็รู้นี่ จึงว่าไม่ต้องนั่งเงียบๆตาเป็นหน้าที่ของดูหูเป็นหน้าที่ของฟัง ดังเป็นหน้าที่ของดม เหม็นหอมกายของเราเป็นหน้าที่ถูกสัมผัส เย็นร้อนอ่อนแข็ง ปากเรานี่เป็นหน้าที่กินอาหารหวานเค็มเปรี้ยวไม่เปรี้ยว จิตใจมันเป็นหน้าที่ของคิด จิตใจมันเป็นหน้าที่ของคิด จึงว่าญาณเข้าไปรู้ เข้าไปรู้ความคิดเพราะสัญญามันเข้ารู้แล้ว การเคลื่อนไหวโดยวิธีก็รู้จิตใจมันนึกมันคิดก็รู้นี่ อันจิตใจมันนึกมันคิดรู้น่ะอันนั้นเท่าว่านามรูป รูปของความคิดคือเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณมันไม่มีรูป เรียกว่านามรูปมันคิดขึ้นมา มันเป็นอย่างไร ดังนั้นเมื่อ ตัวของผมปฏิบัติผมรู้อย่างนี้ตัวหลวงพ่อปฏิบัติหลวงพ่อรู้อย่างนี้ที่ว่าไม่เชื่อใครใครจะพูดยังไงก็ตาม เราต้องเชื่ออุดมการณ์ของเรา เพราะเราได้ฝึกหัดอบรมมาดีแล้วนี่แหละมันเหนือทุกข์เหนือสุข เหนือบาปเหนือบุญได้จริงๆเรื่องนี้ ดังนั้นเมื่อรู้อันนี้แล้วก็ เห็นรู้เข้าใจเพราะอาศัยเวทนาแต่ไม่ต้องอาศัยดอกมันมีแล้ว พลิกขึ้นก็รู้เนี่ยควบลงก็รู้หายใจก็รู้จิตใจมันนึกมันคิดก็รู้เพราะว่ามันมีสัญญาอันนั้น อันนั้นสัญญาของมัน มันต้องแสดงตัวมันออกมาเอง บัดนี้ญาณเข้าไปรู้ ญาณก็เข้าไปรู้ไม่ใช่เอาหัวมุดเข้าไป ตัวความรู้มันเข้าไปรู้หรือมันรู้เองมัน นี่ยังว่าสันทิติโกอันผู้รู้จะพึงเห็นเองมันรู้เองมันเป็นเองมันเมื่อ มันสมบูรณ์แล้วก็เรียกว่า วิปัสสนาญาณเกิดขึ้นแล้วนี่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าสัญญารู้ญาณเข้าไปรู้สัญญารู้จำได้ ไม่หลงไม่ลืม เพราะอาศัยญาณเข้าไปรู้ ปัญญาจึงว่ารอบรู้ รู้ก็เห็นวัตถุ เห็นปรมัตถ์เห็นอาการเห็นโทสะเห็นโมหะเห็นโลภะ สิ่งเหล่านี้ก็จางคายไปสมมุติให้ฟัง ผ้าเราขาวแต่ก่อน เอาน้ำสีมาย้อม สีเต็มกระป๋องเดียว แต่คุณภาพมันดีแล้วก็ปริมาณของมันเต็มกระป๋องเอาไปย้อมผ้าขาว ผ้าจะไปกับสีทั้งหมดเลย ถ้าเป็นสีดำผ้าก็ต้องดำ ถ้าเป็นสีแดงผ้าก็ต้องแดงหมดตัวมันเลย เมื่อญาณปัญญาหรือสัญญาอันนี้เกิดขึ้นญาณปัญญาเข้าไปรู้วิปัสสนานี่ว่าปัญญาเข้าไปรอบรู้ดีแล้ว น้ำสีเต็มกระป๋อง คุณภาพมันเสื่อมไปแล้วไปเป็นน้ำย้อมไม้ เอาไปย้อมผ้าขาวมันจะไม่ติด มันเป็นอย่างนี้อันนี้แหละเป็นเครื่องวัดได้ เป็นเครื่องพิสูจน์ได้ เป็นอย่างนั้นแต่เวทนามีอยู่ไม่ทุกข์ สัญญามีอยู่ แต่ไม่ทุกข์สังขารมีอยู่แต่ไม่ทุกข์วิญญาณมีอยู่แต่ไม่ทุกข์ เพราะทำลายโทสะโมหะโลภะให้ลดน้อยหรือเบาลงไปแล้วนี่ เมื่อ เห็นอนิยามอย่างแจ่มแจ้งแล้วก็เห็นรู้เข้าใจสัมผัสแนบแน่นอยู่กับสิ่งเหล่านี้กัน มันสมบูรณ์แล้ว รู้มากเข้าสัญญามีมากเข้าญาณปัญญา ญาณของวิปัสสนาเข้าไปรู้ เรียกว่าปัญญารอบรู้ เห็นกิเลสเห็นตัณหาเห็นอุปทานเห็นกรรม สิ่งเหล่านั้นก็จืดจางไป เหมือนกับน้ำสีมันไหม้นั่นเอง ย้อมผ้าไม่ติด เมื่อสิ่งเหล่านี้จืดจางหายไปแล้ว ศีลจึงปรากฏ ไม่ใช่ศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ไม่ใช่ศีลอันนั้นศีลคือเป็นปกตินี่เอง เมื่อปกติแล้ว กายเป็นปกติกายทิพย์ หูเป็นปกติหูทิพย์ ตาเป็นปกติตาทิพย์ท่านว่าอย่างนั้นอย่างหูทิพย์ตาทิพย์มันสมบูรณ์แบบอยู่ที่ตรงนี้ เราไม่ศึกษาที่ตรงนี้มันก็เลยไม่รู้ มันก็เลยไม่เข้าใจเป็นอย่างนั้น เมื่อศีลปรากฏแล้วก็เลยในสมัยนั้นเรียกว่าศีลขันธ์ สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์ มันเกิดขึ้นมาภายในจิตใจสำนึก มันเข้าใจอย่างนี้ หลวงพ่อจึงสมมติว่าขันธ์ถ้าขันดีเอาไปตักน้ำได้กินถ้าขันแตกเอาไปตักน้ำไม่ได้กิน ถ้าขันดีเอาไปตักข้าวใส่บาตรให้พระ ก็น่าเอาถ้าขันแตกขันสกปรกไปตักข้าวใส่บาตรให้พระก็ไม่สวยไม่งาม ขันจึงไปว่าหมวดหมู่กลุ่มกอง ตาก็เป็นขันหมวดตา หูก็เป็นขันหมวดหู จมูกก็เป็นขันจมูกนะหมวดจมูก กายสัมผัสก็เป็นขันพวกกาย ลิ้นปากเราเนี่ยกินอาหารหวานเค็มเข้าไปก็เป็นขัน จิตใจมันนึกมันคิดก็เป็นขันที่ว่าขันแปลว่าหมวดหมู่กุ้มกองใช่ไหม ก็เลยเข้าใจว่าขันแปลว่าต่อสู้รองรับ รองรับได้ตากแดดนอนฝนก็ได้ ฝนตกก็ไม่ เดือดร้อน แดดออกก็ไม่เดือดร้อนเพราะขันเราดี จึงว่า ขันธ์อธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาตำราว่าอย่างนี้สิกขาแปลว่า ทำให้มันมุนให้มันแหลกไปสิกขาคือลงสีเราเนี่ย เอาเข้าไปโยนเข้าลงสีลงสีมันบดออกมาเป็นให้ข้าวสารออกมา นี่ บางทีก็เป็นเม็ดข้าวหักออกมาบางทีก็เป็นแก้เป็นหำออกไปสิกขาแปลว่าบทแปลว่าถลุง อาตมาไม่เคยเรียนหนังสือเอามาเปรียบเทียบอย่างนี้ขันจึงว่าแปลว่าต่อสู้ รองรับ นี่ เมื่อเข้าใจอย่างนี้แปลว่าเห็นแจ้งรู้จริง ก็เลยรู้จักกรรมฐานขึ้นมา กรรมฐานไม่รู้ มีแต่พิจารณาเอง เนี่ยเป็นอย่างนั้น ก็เลยเห็นรู้เข้าใจกาม จำพวกกามนะ กามาสวะ ภวาสวะอวิชชาสวะ จำพวกทำความสงบญาณหรือสัญญาปัญญาไม่รอบรู้ พวกที่เจริญวิปัสสนา มีสัญญาเข้าไปรู้ แล้วญาณของวิปัสสนาก็เกิดขึ้น ปัญญาก็รอบรู้มันเข้าไปรู้ไม่ใช่มุดหัวเข้าไป มันเป็นยังไงเราก็ไม่ พูดไม่ได้อันนี้ เรียกว่ากาม จำพวกไปทำความสงบนั่นแหละกามมาล้ม ยินดีในอารมณ์อันนั้น อันนี้แหละว่าทำเราใดเป็นไปเพื่อความเบียดเบียนตนเองและ เบียดเบียนคนอื่นนั่นแหละไม่เป็นธรรมนั่นแหละไม่เป็นวินัยนั่นแหละไม่เป็นคำสอน ของพระพุทธเจ้าไม่ควรศึกษาและไม่ควรปฏิบัติเนี่ยท่านสอนเอาไว้ มันตกอยู่ในอำนาจของกามมันสงบอยู่กับกามนั่นเอง จึงกามาสวะ อาสวะคือกิเลสท่านว่า ภวาสวะบัดนี้ มันตกอยู่ในภพชาติของการเกิดแก่เจ็บตาย มันตกอยู่ในภพความทุกข์ ท่านว่าอย่างนั้นที่ว่าตกอยู่ในใต้โมหะ จึงพวกทำสมถกรรมฐานจึงไม่สามารถทำความสว่างขึ้นมาได้ ตกอยู่ในความมืดคืออยู่ในถ้ำนี้เอง แต่เราจะสงบว่าการเห็นแจ้งก็ตามแต่ความมืดมันอยู่ในเราเพราะเราอยู่ในถ้ำ จึงไม่รู้จักอวิชชาสาวะอาสวะคือกาม อวิชชาคือความไม่รู้แต่มันรู้ รู้อย่างไม่รู้ รู้อย่างผู้รู้เนี่ย รู้อย่างผู้รู้ก็ต้องเห็นแจ้งรู้จริงรู้อย่างไม่รู้ก็จะสงบอยู่อย่างนั้นไม่มีสัญญา ไม่กระดุกกระดิก ไม่เคลื่อนไม่ไหวแน่มันเบียดเบียนตนเองขนาดนั้นแต่ก็ไม่รู้ตัวเองนะพูดอย่างเรื่องตัวเองนะไม่ได้พูดเรื่องคนอื่นนะ จึงว่าเคยพูด ใครต้องการความสงบจะสอนให้แต่ไม่ได้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า จะสอนให้ไม่เกิน30วัน ทำกันติดต่อกันจริงๆเราจะแนะนำให้ แต่อันนั้นมันไม่ได้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า มันเป็นคำสอนของฤาษีสีไพร มันมีมาก่อนพระพุทธเจ้า จึงว่าทำกรรมฐาน อันกรรมฐานนั่นน่ะมันมีมาก่อนแต่วิปัสสนาก็มีซื่อมัน ซื่อของมันว่าวิปัสสนาแปลว่าเห็นแจ้งรู้จริงต่างเก่าล่วงภาวะเดิมนี่ จึงว่ามีศีลสมบูรณ์แล้วศีลจึงเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างหยาบปัญญาจึงเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างกลาง ก็กามารมณ์ นี่เอง ยินดีพอใจรักใคร่ในอารมณ์เหล่านั้น อันนั้นแหละกิเลสอย่างกลาง ปัญญากำจัดกิเลสอย่างละเอียด ก็เพราะ อวิชชาหมดแล้วเห็นแจ้งรู้จริง เห็นจิตใจมันนึกมันคิด ถ้าจะพูดไปตามอารมณ์ก็มากมายยาวยืดไปจริงๆรับรองได้ อ้าวบัดนี้ก็พูดกันตัวสุดท้ายเพราะว่าเวลา ก็ เห็นว่าสมควรแล้วจึงจะพูดให้ฟังเป็นครั้งสุดท้ายบัดนี้ไม่ต้องพูดตามขั้นตอน ก่อนที่จะตัดสินใจได้ว่า ไม่ต้องไป และไม่ต้องมา ทำความรู้สึกเดินกลับไปกลับมาตอนเช้า ตอนเช้า เดินกลับไปกลับมา มันคิดก็รู้ มันเคลื่อนไหวโดยวิธีใดก็รู้ ดูแค่นั้นเองเอาแต่ความรู้สึกตัวเท่านั้นเอง มันนึกมันคิดอันใดก็รู้เท่ารู้ทันรู้จักกันรู้จักแก้ เรียกว่าเอาชนะได้เนี่ย นี่แหละรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้ พอดีเดินกลับไปกลับมาคล้ายๆคือ เราถอดเสื้อหรือถอด ของอยู่ในตัวเราเนี่ยออกหมด แล้วก็เบากายเบาใจ มันเป็นขณะเดียวกันนะนี่พูดให้ฟัง แต่ความเร็วของมันขาดออกเป็นช่วงออกไปเลย แต่ไม่ใช่เป็นนิมิตอย่างนั้นอย่างนี้นะมันเห็นตัวของตัวเองมันขาดออกจากกัน มันไม่ใช่ขาดคือเสื้อเลยนะคือธรรมชาติมันขาดออกมันติดต่อกันไม่ได้ จึงเปรียบว่าเอาเชือก ไนล่อนก็ตามผูกไว้ต้นนั้นเลยตัดตรงกลาง ดึงเข้าหากันมันไม่ถึงจึงว่ามันไม่ถึงกันก็การไปก็ไม่มี การมาก็ไม่มี มันเข้าสู่สภาพของมันรูปนี้มันก็เข้าสู่สภาพของมันแล้ว ใจนึกใจคิดมันก็เข้าสู่สภาพของมันแล้วอันนี้แหละ ที่ในตำรับตำราพูดว่าถึงที่สุดแล้วญาณย่อมมี ถึงที่สุดแล้วญาณย่อมมี เพราะ สัญญาความหมายรู้และจำได้ ญาณวิปัสสนาเข้าไปรู้ปัญญาเข้าไปรอบรู้มันทั้งสามอันนี้มันติ๊บ เดียวเท่านั้นเอง เรื่องนี้จึงไม่ต้องถามใคร เรื่องนี้ไม่ต้องถามใคร เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วมันต้องมีอยู่ในคนทุกคน เมื่อเรายังไม่พบไม่เห็น ในขณะนี้ จวนจะหมดลมหายใจต้องแน่นอนที่สุดทุกคนต้องประสบเรื่องนี้ อันนี้ท่านว่ามืดมาสว่างไป มืดมาสว่างไปแต่ก่อนเราไม่รู้ บัดนี้เรารู้แล้วจะไปไหนมาไหนทำการพูดคิด เราก็สว่างแล้ว ท่านว่าบัดนี้ มืดมามืดไป ไม่รู้ ไม่รู้ก็ไม่สนใจจนตายเน่าเข้าโลงก็มืดไป สว่างมาสว่างไปเนี่ย เกิดมาไม่เคยทำคุณชั่วเคยทำแต่คุณดีความงามแล้วก็เจริญวิปัสสนา รู้แจ้งเห็นจริงเรียกว่าสว่างมาจิตใจไม่เศร้าหมองสว่างไปก็เห็นแจ้งรู้จริงนี่เอง วันนี้ สว่างมา มืดไป ไม่นี่ เกิดในตระกูลอันดี พ่อแม่เคยฝึกเคยสอนเคยให้สอนให้ทานให้รักษาศีล ให้มีจิตใจผ่องใส แต่ไม่เคยเจริญวิปัสสนา แต่ก็ต้องตายท่านว่า สว่างมา มืดไปเพราะไม่รู้ ไม่เห็นแจ้งไม่รู้จริงนั่นเอง เราเคยได้ยินได้ฟังมาแล้วครูบาอาจารย์สอนมาว่า คนเกิดมา100 ปี ถ้าหากไม่รู้ไม่เห็นสภาพภาวะ อาการเกิดดับ ของชีวิต หรือของจิตของใจของรูปนี้ ชีวิตของคนนั้นไม่มีค่าไม่มีราคา เรียกว่า ชีวิตเป็นหมันว่าอย่างนี้ก็ได้ คนเกิดมาเพียงวันเดียว รู้แจ้งเห็นจริงเข้าใจจริงซาบซึ้ง อยู่กับสิ่งนั้น ชีวิตคนนั้นประเสริฐยิ่ง ประเสริฐยิ่งกว่าบุคคลผู้ที่มีอายุเป็นอยู่100 ปี เกิดมาเพียงวันเดียวนะแล้วมันจะพลิกคิงปีงโตได้ทำไมคนเกิดมาเพียงวันเดียวอันเราฟังธรรมะคำสอนของผู้รู้เกิดซาบซึ้งเข้าใจอันนั้นเดี๋ยวเกิดมาเพียงวันเดียวเกิดรู้เกิดเข้าใจแล้วนำไปปฏิบัติเนี่ยท่านว่า มืดมาสว่างไปเนี่ยเพราะเข้าใจนั่นเอง บัดนี้เป็นพระเจ้าพระสงฆ์ก็ตาม บวชมา100 พรรษา ถ้าหากไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจสภาพหรือภาวะอาการเกิดดับของรูปของจิตของใจนี้การบวชของผู้นั้นก็เป็นหมัน ท่านว่าอย่างนั้น ไม่มีค่าไม่มีราคาอะไรเลยท่านว่าบัดนี้บุคคลที่บวชเข้ามาเพียงวันเดียว หรือเอามีดโกนใส่ผมตัดผมไปคาดออกไปเลย เกิดความรู้ความเข้าใจ เรื่องอาการเกิดดับของรูปเข้าสู่สภาพของรูป ใจเข้าสู่สภาพของใจ ชีวิตของบุคคลนี้แหละดีกว่าประเสริฐกว่าบุคคลผู้ที่บวชมา100 พรรษาท่านว่าอย่างนั้น อันนี้ครูบาอาจารย์พ่อแม่ปู่ย่าตายายเคยเล่าสู่ฟังก็จำได้เรื่องอย่างนี้ ดังนั้นการทำพูดคิดจึงต้องศึกษาจริงๆ จึงจะรู้จะเห็นจะเข้าใจจริงๆ แต่ทุกคนหนีไม่พ้นเรื่องความตาย เกิดมาคนนึงตายคนนึงเกิดมาสองคนตายสองคน คนทุกข์ก็ตาย คนรวยก็ตาย คนเรียนหนังสือมากๆก็ตาย คนไม่ได้เรียนหนังสือก็ตาย ความตายนั่นจึงแน่นอนที่สุด จึงไม่ต้องกลัวตาย แต่อย่างเดียวคือไม่ต้องเกิดแล้วก็ไม่ต้องตาย อันนี้แปลว่าไม่ไปไม่มาก็ได้เหมือนกัน มันคาดออกจากกันแล้ว ไม่ติดต่อกันแล้ว ไม่ไปไม่มาก็คำเดียวกัน อายตนะภายในหก อายตนะภายนอกหกก็คำเดียวกัน ไม่ให้มันถึงกัน ดูผู้หญิงให้เป็นแต่สภาพสภาวะ ไม่เป็นผู้หญิง ไม่เป็นผู้ชาย ไม่งาม ไม่สวย เสียงปากเสียงพูดก็ไม่เพราะ เพราะมันคาดออกจากกันแล้ว ยางมันหลุด ยางมันแห้ง ยางมันหลุด ยางมันแห้ง เมื่อเป็นเช่นนั้นแหละ พระพุทธเจ้าท่านจึงว่า สัตว์ทั้งหลายคือเราตถาคต สัตว์ทั้งหลายเหมือนเราตถาคต เมื่อไม่รู้ ไม่เห็น ไม่เข้าใจ ไม่สัมผัสกับสิ่งเหล่านั้น ก็พยายามแสวงหาในการกระทำ ในการพูดการคิด ท่านว่าอย่างนี้ เหมือนกับคนอยู่ในถ้ำ คนตกน้ำ โผล่หัวขึ้นมาไม่ได้ โผล่ขึ้นมาพอดี ยันขึ้นมา จมปิ้งไปตายไปเลย เนี่ยท่านว่าผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วแห่งนั้น แล้วจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลาย ให้พวกเธอทั้งหลายประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นจะมีอย่างเราตถาคตนี้ท่านสอน ต้องรู้เหมือนกันเห็นเหมือนกันเป็นเหมือนกันมีเหมือนกันกับพระพุทธเจ้า ไม่ผิดกันเลย จึงว่าพระพุทธเจ้าเป็นคนอินเดียพูดเป็นภาษาอินเดียสำหรับหลวงพ่อ หรืออาตมานี่เป็นคนไทย 100% แต่พูดภาษาสำเนียงภาษากลางก็ยังไม่เพราะ เพราะว่าบ้านตัวของหลวงพ่อนี่ บ้านเกิดเมืองนอน อยู่ นู่น ริมแม่น้ำโขงเรียกว่าบ้านบุพม ตำบลบุพมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยติดกับดินลาว การพูดภาษา สำเนียงภาคกลางก็ไม่เป็นเพราะไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่เคยเรียนหนังสือจึงพูดภาษา มันไม่ถูก แต่ภาษาสำเนียงพื้นบ้านพูดได้ แต่มาพูดให้เป็นภาษากลางเนี่ยพูดไม่เพราะ เพราะไม่เคยเรียนหนังสือ บัดนี้คนอินเดียพระพุทธเจ้าพูดกันแล้วรู้เรื่องทันที นี่เป็นอย่างนั้น คนไทยเนี่ยพูดให้ฟังแล้วไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจอันไม่เข้าใจนั้นเพราะอะไร เพราะกิเลส มันยึดมันถือ เพราะมันมืดอยู่ในใจ เพราะมันมีโมหะ เพราะมันมีโลภะ เมื่อพูดไปไม่ถูกใจโกรธเกลียดชังขึ้นมาแน่ อันนั้นแหละ พระพุทธเจ้าสอนว่าให้มันหมดไปจากสิ่งเหล่านี้ เมื่อสิ่งเหล่านี้จืดจางหมดไปแล้วนั่นแหละ คือไปหาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหน ก็จะรู้จะเห็น เข้าไปสัมผัสได้ ดังนั้นจิตใจของคนนั้นมันมีความสงบ มันเป็นอุเบกขาอยู่แล้วอย่างที่พูดแล้ว สัตว์เดรัจฉานเวลามันนอนสบายก็จิตใจมันว่างมันเป็นอุเบกขา คนมันต้องศึกษาได้ทุกคนถ้ามีคนพูดคนสอน โดยความจริงแล้ว อันนี้แหละเอาจิตใจที่ว่าง สะอาดนี่แหละไปทำการทำงานพูดคิด ทำไปทุกสิ่งทุกอย่างได้ เป็นพ่อเป็นแม่ก็รู้จักหน้าที่การงาน เป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันก็รู้จักหน้าที่การงาน เป็นครูไปสอนหนังสือก็เป็นผู้รู้จักหน้าที่การงาน เป็นตำรวจทหารก็รู้จักหน้าที่การงาน เป็นนักเรียนไปเรียนหนังสือก็รู้จักหน้าที่การงานไปเพราะอุเบกขาวางเฉยไม่ต้องยึดต้องถือ ความคิดมันคิดแล้วก็ผ่านไปคิดมาแล้วก็ผ่านไปอยู่ในปัจจุบัน ไม่ไปอยู่อดีตไม่ไปอยู่อนาคต ต้องอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันก็ไม่อยู่ด้วยโมหะอยู่ด้วยสติปัญญา กิเลส 1,500 ตัณหา 108เกิดขึ้นที่ตรงนี้ กิเลส 1,500 ก็เกิดขึ้นในอดีต500เกิดขึ้นในอนาคต500เกิดขึ้นปัจจุบัน500ก็เป็น 1,500 เพราะ ไม่เห็นจิตเห็นใจนี้เอง ตัณหา108เกิดขึ้นในอดีต36เกิดขึ้นในอนาคต36เกิดขึ้นปัจจุบัน36ก็เป็นตัณหา108เพราะอยู่ด้วยโมหะโทสะโลภะนี่เอง ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันด้วยสัญญาด้วยญาณปัญญาปัญญารอบรู้ เกิดขึ้นไม่ได้ นี่แหละพระพุทธเจ้าสอนให้แก้ปัจจุบันให้แก้ปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันด้วยสติปัญญาเท่าที่นำมาเล่าสู่ฟังนี่ก็เห็นว่าสมควรแล้วท้ายที่สุดนี่ หลวงพ่อหรืออาตมาขออ้างอิงเอาคุณของพระพุทธเจ้าและ พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคุณของพระตาสาวกพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเตือนจิตสติใจของพวกเรา ให้เราได้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าสอนเอาว่า สัตว์ทั้งหลายเราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วอย่างนั้นแล้วจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลายให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นอย่างเราตถาคตนี้ขอให้เราทุกคนจงประสบพบเห็น ในชีวิตนี้จงทุกทุกคนเถิด